หลวงพ่อ ก็ขอถือโอกาส ทบทวนโอวาท พวกเราในฐานะศิษยานุศิษย์ ลูกหลานของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง เรา ได้พร้อมใจกัน มาตามระลึกนึกถึง พระคุณของท่าน รวมทั้งคุณธรรมและคุณวิเศษของท่าน และอุปการะคุณที่ท่านมีต่อเราอย่างมากมาย สุดที่จะนับจะประมาณมิได้ เราจึงได้มาบำเพ็ญ มหากุศล สร้างมหาทานบารมี อย่างตลอดต่อเนื่อง เป็นเวลาหลายสัปดาห์ แล้วเราก็ได้ร่วมกันหล่อรูปของท่าน ด้วยทองคำบริสุทธิ์ และได้ร่วมกันสถาปนามหาวิหารของคุณยายขึ้นมา จนกระทั่งสำเร็จ และเราก็ได้อัญเชิญรูปหล่อทองคำของท่าน มาประดิษฐานไว้ในมหาวิหาร เพื่อให้มนุษย์และเทวา ได้เคารพสักการะบูชากราบไหว้ จะได้เป็นทางมาแห่งบุญและเป็นแสงสว่างส่องทางชีวิตของเรา ให้ได้ไปสวรรค์และนิพพาน
สาธุ
คุณยายอาจารย์ ท่านเปรียบเสมือนแสงสว่าง ส่องนำทางชีวิตให้กับลูกหลานทุกๆคน เพราะท่านเป็นแบบอย่างในการสร้างบารมี ให้เรา ได้รู้จักหนทางแห่งการสร้างบารมี ที่ถูกต้องดีงาม ให้ได้รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต รู้เรื่องกฎแห่งกรรม จนทำให้เกิดความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง แล้วก็ดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องปลอดภัยในโลกใบนี้ เพราะทุกคนเกิดมาในโลกนี้ เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงบุญสร้างบารมี แต่คุณยายอาจารย์ท่านทำยิ่งไปกว่านั้นอีก คือท่านมุ่งขจัดต้นเหตุแห่งกิเลสอาสวะ จะปราบมาร หรือสัตว์ขนสัตว์ ไปสู่ที่สุดแห่งธรรม
สาธุ
และปฏิปทาในการสร้างบารมีของท่าน เป็นแบบไร้ขีดจำกัด ไม่มีกำหนดเวลา หมายความว่า จะสร้างบารมียาวนานอีกกี่ภพกี่ชาติ ก็ไม่สำคัญ สำคัญแต่ว่า จะต้องไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรมให้ได้
สาธุ
เพราะฉะนั้น ใจท่านจึงมุ่งไปที่เป้าหมายหลัก เพื่อที่จะขจัดต้นเหตุต้นแหล่งของพญามาร นำพาสัตว์ทั้งหลายเข้าสู่นิพพานให้หมด
สาธุ
แม้ตัวท่าน จะเข้านิพพานเป็นคนสุดท้ายท่านก็ยอม
สาธุ
หัวใจที่เด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง น้ำใจที่สูงส่งของท่านนี้ เป็นสิ่งที่ตราตรึงอยู่ในใจ ของลูกหลานยายทุกคนเสมอมา
สาธุ
ชีวิตของนักสร้างบารมีที่แท้จริง จะไม่มีคำว่าพักก่อน หรือพักผ่อน อย่าคิดว่าเราทำบุญมามากแล้ว จะขอเสวยผลบุญก่อน หรือจะขอหยุดพักก่อน ความคิดอย่างนี้ จะต้องไม่มีอยู่ในหัวใจ ของนักรบกองทัพธรรม ไม่มีอยู่ในพจนานุกรม ของนักสร้างบารมี ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรมเลย
สาธุ
เรา ต้องสร้างบารมีกัน ทุกวันทุกคืนอยู่ตลอดเวลา เรา ต้องทำความเข้าใจความจริงที่ว่า โลกใบนี้ ไม่ใช่โลกแห่งการเสวยบุญ หรือเสวยสุข แต่เป็นโลกแห่งการสร้างบารมี เมื่อมีบารมีมาก เราก็จะทำนิพพานให้แจ้งได้ ซึ่งคุณยายอาจารย์ของเรา ท่านเกิดมาในโลกนี้ ท่านได้สร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลังอย่างอุกฤษ โดยเอาชีวิตของท่านเป็นเดิมพัน
สาธุ
ท่าน ออกจากบ้านมาแสวงหาธรรมะ ด้วยใจที่เด็ดเดี่ยว จนกระทั่ง ได้มาพบกับคุณยายอาจารย์ทองสุขสำแดงปั้น ปฐมาจารย์ท่านแรกที่ท่านที่สอนภาวนาให้กับท่าน จนได้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน และในที่สุด ท่านก็สามารถช่วยพ่อของท่าน ในสัมปรายาในสัมปรายภพได้ ด้วยอำนาจแห่งพระธรรมกาย เมื่อคุณยายหมดเครื่องกังวลเรื่องบิดาแล้ว ท่านก็มุ่งหน้าศึกษาวิชาธรรมกาย จากพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ พระมงคลเทพมุนี ทำวิชา สู้รบกับพญามารเป็นระยะเวลาหลายสิบปี
สาธุ
แม้ในยามเกิดสงครามโลก คุณยาย ก็ได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจมุ่งมั่นทำวิชา แก้ไขภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ให้โลกปราศจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน จนสงครามสงบลง แล้วท่านก็ได้รับการยกย่อง จากพระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่ามกลางยอดนักรบกองทัพธรรมทั้งหลายว่า ลูกจันนี้ เป็นหนึ่งไม่มีสอง
สาธุ
จากนั้นท่านก็ได้ทำวิชา แก้ไขทุกมนุษย์ ช่วยให้โลกร่มเย็นเป็นสุขเรื่อยมา
สาธุ
จวบจนกระทั่ง พระเดชพระคุณหลวงปู่ละสังขาร คุณยายท่านก็ได้รับคำสั่ง ให้สืบทอดเจตนารมณ์ในการสืบสานวิชาธรรมกาย และรอคอยผู้มีบุญ ที่จะมาทำงานต่อไป จนกระทั่งหลวงพ่อและหมู่คณะได้มาพบท่าน จึงได้มีดำริที่จะสร้างวัด ให้เป็นศูนย์กลางในการสร้างบารมี ของผู้มีบุญทั้งหลาย ซึ่งตอนนั้น คุณยายมีอายุหกสิบปีแล้ว แต่ก็ได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจ สร้างวัดพระธรรมกายตั้งแต่เป็นท้องนาเรื่อยมา จนกระทั่งสร้างวัดเสร็จเรียบร้อย มีผู้มีบุญหลั่งไหลมา จนต้องขยายเนื้อที่เพิ่มเติม จากหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่ เป็น สองพัน ไร่ เพราะผู้มีบุญเป็นจำนวนมาก เดินทางมาจากทุกสารทิศ เพื่อที่จะมาศึกษาวิชาธรรมกาย มาแสวงหาความจริงของชีวิต และก็มาแสวงหาหนทางพ้นทุกข์
สาธุ
คุณยาย ได้อบรมสั่งสอนลูกหลาน อบรมบุคลากร ที่เป็นพระภิกษุ สามเณร อุบาสกอุบาสิกา และสาธุชนเป็นจำนวนมาก ท่าน มีความตั้งใจ ที่จะสร้างพระให้เป็นพระ สร้างวัดให้เป็นวัด ที่มีระบบระเบียบ มีความสะอาด ให้เหมาะสมกับการประพฤติธรรม เหมาะสมกับการประพฤติพรหมจรรย์ สำหรับผู้ที่เห็นภัยในวัฏสงสาร และสร้างคนให้เป็นคนเก่งและดี ที่โลกต้องการ จนกระทั่งท่านได้ละสังขาร แล้วพวกเรา ก็ได้สืบทอดเจตนารมณ์ของท่านกันเรื่อยมา เพราะฉะนั้น คุณยายอาจารย์ ท่านจึงมีพระคุณอันยิ่งใหญ่ ต่อพวกเราและชาวโลก สุดที่จะคณานับ
สาธุ
ดังนั้น การที่เราได้มาร่วมกัน อัญเชิญรูปหล่อทองคำของท่าน ซึ่งเป็นสิ่งที่จะแทนตัวท่านเอาไว้ ให้ลูกหลานของคุณยายและชาวโลกทั้งหลาย ได้มาสักการะบูชา เพื่อระลึกนึกถึงคุณธรรม และคุณวิเศษของท่าน รวมทั้งข้อวัดปฏิบัติ และมโนปณิธาน <coughs> ที่ท่านมุ่งไปปราบมาร ไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรม เพื่อที่จะได้เป็นบุญเป็นกุศลต่อลูกหลานของคุณยายทุกท่าน ตลอดจนชาวโลกทั้งหลาย ที่จะมาสักการะบูชากันต่อไป
สาธุ
การได้เห็นรูปเหมือนของบุคคลผู้เลิศ ที่ได้อุทิศตนสร้างแต่คุณงามความดีมาตลอดชีวิต ทั้งแนะนำสั่งสอนทั้งเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีเยี่ยม ให้แก่ชาวโลกอย่างนี้ ถือว่าเป็นมหาสิริมงคลอย่างยิ่งในชีวิต เพราะการบูชาบุคคลผู้ควรบูชา เป็นมงคลอย่างยิ่ง ฉะนั้น ผู้ที่ได้มาสักการะบูชามหาปูชนียาจารย์ ก็จะมีสิริมหาสมบัติติดตัวไปทุกๆคน
สาธุ
และจะมีส่วนในการบรรลุธรรมบรรลุวิชาธรรมกาย ที่คุณยายท่านได้บรรลุแล้ว
สาธุ
และด้วยผลแห่งบุญนี้ เราก็จะได้ติดตามตามติดคุณยาย สร้างบารมีกันไปทุกภพทุกชาติ จะไม่คลาดจากกันเลย จนกระทั่งไปถึงที่สุดแห่งธรรม
สาธุ
ก็นี้เป็นการนำเอา โอวาทของหลวงพ่อท่าน เมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เอามาทบทวนกัน อ่ะ เราดู เอ็ม วี กันดีกว่า
ดูยายดังคล้ายหมอกจาง แบบบางแต่ทว่าดวงจิต แข็งแกร่งเกินล้นพ้นคิด อุทิศชีพสร้างโลกงาม วันวานหยาดเหงื่อยายพราง ไหลพังท่วมพังพบสา เป็นเหงื่อแก้วเพชรวาวา ชายยามคุณยายไม่ได้เลย ยายดังคล้ายหมอกจาง แบบบางแต่ทว่าดวงจิต แข็งแกร่งเกินล้นพ้นคิด อุทิศชีพสร้างโลกงาม รอยยิ้ม จากปากงามสวย เกิดด้วยภูมิใจล้านเอ๋ยชีพผ่านสร้างโลกชวนเชย ใช่เชยอย่างยิ่งทั่วไป วันนี้ปิดตาลาโลกไรโศกหลับพริมยิ้มใส ภาพดีฝากโลกนี้ไว้ มุ่งไป ดุสิตบุรี ภาพดีฝากโลกนี้ไว้ มุ่งไป ดุสิตบุรี ภาพดีฝากโลกนี้ไว้ มุ่งไป ดุสิตบุรี